สวัสดีครับ ผม P.Mindjang จากช่อง pmindjang นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงมันก็ยังสรรหาของมาขายนะฮะใน part นี้เนี่ยผมอยากที่จะหาสินค้าประเภทขนมขบเคี้ยว อยากเอาไว้กินเล่น ดูทีวีไปดูซีรีส์ไปกินไปสบายๆอร่อยๆนะครับอยู่ท้องมีประโยชน์มีคุณค่านะฮะแล้วไปเจอเจ้านี่มาครับไปเจอมาใน Shopee นะฮะน่าสนใจมากเลยนะครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อบกรอบนะยี่ห้อข้าวกรอบสยามนะครับโดยเจ้าข้าวอบกรอบนี้เนี่ยจะเป็นข้าวที่ปลูกด้วยระบบอินทรีย์นะครับไม่มีสารเคมีใดๆนะครับแล้วก็ได้รับมาตรฐานอย.กับมาตรฐาน GMP ด้วยมีวันเดือนปีหมดอายุบอกอย่างชัดเจนนะครับสถานที่บริษัทนู่นนี่นั่นเรียบร้อยนะมีบอกให้ครบชุดถ้าเกิดไม่อร่อยมีปัญหาอะไรเข้าไปตีกับพี่แกได้เลยนะ มาลองแกะกันดีกว่ามาดูกันว่ามีรสชาติอะไรกันบ้างนะฮะอันแรกเลยนะครับเป็นรสมะม่วงหิมพานต์งาดำนะครับก็จะใช้ข้าวหอมมะลิใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ แล้วก็ใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับกับงาดำด้วยนะครับใครที่แพ้ก็อย่าลืมตรวจสอบดูดีๆนะครับไม่ใช่ว่าแพ้แล้วซื้อไปกินนะ <laughs> ไม่ได้นะอย่างนั้นไม่ได้นะครับรสชาติที่2ครับเป็นรสงาขาวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เพียวๆนะฮะไม่มีข้าวหอมมะลิแล้วก็งาขาวนะมี2อย่างนะครับอันสุดท้ายครับอันสุดท้ายเป็นรสถั่วลิสงงาขาวนะครับก็จะมีข้าวหอมมะลินะฮะมีถั่วลิสงแล้วก็มีงาขาวนะครับนี่ มันน่าทานไปหมดเลยอ่ะขอเป็นงาขาวก่อนแล้วกันรสชาติแบบ พื้นฐานนะผมว่านะครับ ไม่มีถั่วไม่มีมะม่วงหิมพานต์มีแต่งาขาว ด้านในเป็นยังไงดูซิ มืดไหมส่องไม่เห็น ไม่มีไฟฉายไม่เป็นไรหยิบออกมาให้ดู นี่โอ้โห ข้าวอบกรอบครับไฟอาจจะไม่ค่อยสว่างนะขออภัยด้วยวันหลังมาจะเตรียมตัวดีกว่านี้นี่ฮะเป็นก้อนแบบนี้ กินหน่อยไหม อืม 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 อืมอืมตอนแรกผมคิดว่ามันจะแข็งมันจะกระด้าง ไม่ใช่ แต่มันกรอบแล้วแบบเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนี่อะไร ไม่ใช่น้ำจิ้มนะฮะอันนี้ตัวกันชื้นนะครับตัวกันชื้น เฮ้ยเดี๋ยวของดี อืม อืม อืมใครเคยกินข้าวเกลียบข้าวกรอบบ้างอ่ะปกติแล้วเนี่ยมันจะแข็งแข็งแบบแข็งป๊อกอ่ะแข็งแบบกินยากอ่ะแต่อันนี้มันไม่ได้แข็งแต่มันกรอบ แต่ไม่ได้หมายถึงแบบกรอบจนแบบเวลากัดแล้วแบบกระแทกฟันแล้วกระแทกเหงือกแล้วเจ็บอันนี้กรอบแบบกัดเข้าไปแล้วมันยวบอ่ะกัดเข้าไปแล้วมันยวบเลยอ่ะมันไม่ใช่แบบว่าแข็งป๊อกปักอ่ะเฮ้ยอร่อยครับโอ้เดี๋ยวอุ้ยแค่ถุงแรกก็อร่อยแล้วงาขาวเฮ้ยอันนี้แซ่บ เดี๋ยวขอ เม็ดมะม่วงหิมพานต์หน่อยนะ อุ๊ย เด็ดเด็ดจัดเลย เฮ้ยไม่ใช่เล่นๆแล้วว่ะไม่มีไฟด้านหลังผมอะมันไม่ได้มีไฟส่องไปด้านหน้าเอาไม่มีงบก่อนกันแล้วกัน นี่ครับอันนี้เป็นมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับ มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีข้าวหอมมะลิแล้วก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่แล้วก็มีงาดำนะฮะ ขอโอ้โห ขอเข้าปากหน่อยนะ ปัญหาอย่างเดียวครับ ติดฟันนิดนึง ตั้งแต่ตัวนี้แล้วครับ กลิ่นได้กลิ่นหอมของข้าวทอดข้าวที่เป็นแบบ เวลาเราเอาข้าวสวยหรือว่าข้าวที่แบบข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยไปตากแห้งนะไปตากแห้งเสร็จแล้วก็ เอามาทอดใส่ลงเป็นน้ำมันน่ะแต่แบบนั้นน่ะมันมีความแข็งจนมันทิ่มเหงือกแต่ไอ้เจ้าเนี่ย มันกัดเบาๆก็กรุบกรุบกรุบ โอ้ เลิศมาก โอ้โหแล้วถุงหนึ่ง100 กรัมนะครับ โอ้โหอร่อยมากแล้วรสชาติของเขาเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนนะหวานนะครับใครที่ติดหวานยินดีด้วยครับอร่อยแต่ถ้าใครที่ไม่ชอบหวาน อาจจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับกินน้อยๆเพราะว่า หวานฮะ บอกได้เลยว่าหวานนะครับผม เขาก็จะมีบอกว่ามีน้ำตาลอยู่กี่กรัมไขมันเท่าไหร่โซเดียมเท่าไหร่พลังงานเท่าไหร่อย่ากินเยอะนะ1ถุงแบ่งกิน3ครั้งนะฮะ ดูฮะโอ้โหข้าวไรซ์เบอร์รี่กับข้าวหอมมะลิครับงาดำแล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะอีกชิ้นหนึ่งฮะแซ่บ ทำออกมาดีมาก กินไปดูซีรีส์ไปหันมาอีกทีหมดแล้วแน่นอน ติดอย่างเดียวนิดเดียวครับ มันจะมีความติดฟันนิดนึงนะฮะ อันสุดท้ายครับที่ผมจะลองวันนี้เป็นรสถั่วลิสงงาขาวนะฮะขออนุญาตแกะเลยแล้วกัน ซื้อมาสั่งสักถุงหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อ3รสชาติเหมือนผมนะอันนี้คือผม ตรงๆเลยคือจะมาขายนั่นแหละดีเปล่าวะลองเอามาดูหน่อยสิหุ้ยโคตรดีดีจัดเลยอร่อยมากใช้ได้ ไม่ได้ซื้อมาขายเขาเรียกว่าอะไรนะมาทำ affiliate นะติดลิงก์เอาค่าคอมมิชชั่น <laughs> ตังไม่มีจะกินแล้ว <laughs> ครับอันสุดท้ายนะครับผมเป็นถั่วลิสงงาขาวนะฮะนี่ถั่วลิสงงาขาวครับ ดูฮะความเป็นแบบ โอ้โห มีถั่วลิสงนะเป็นชิ้นให้เห็นเลยครับมีข้าวหอมมะลิข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับแล้วก็มีงาขาวด้วยนะครับขออนุญาต เข้าปากนิดนึงนะ เคี้ยวง่ายอร่อยมาก ซื้อกินไปดูซีรีส์ไปเอาไปฝากคนที่บ้านถ้าเกิดผู้เฒ่าผู้แก่นี้อาจจะข้ามไม่มีฟันใครที่ไม่มีฟันนี้ข้ามไปก่อนแต่ใครที่มีฟันนี้โอเคฝากลูกฝากหลานฝากแม่ฝากพ่อตากับยายไม่ต้องแล้วคือแบบ ระบบอินทรีย์อะนะฮะเป็นพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่มีสารเคมีอ่ะโอ้คุณไม่ต้องกลัวเรื่องสารเคมีเลยอ่ะโอ้โหขออีกสักรอบหนึ่งอันนี้ถั่วมันไปซ่อนอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ข้างใน เจวีแกนมังสวิรัติ ได้หมดแหละนะฮะคิดว่ามีข้อควรระวัง2เรื่อง1ความหวานนะครับกับ2จะติดฟันแต่ไม่ได้ติดจนเหนียวมากนะฮะผ่านไปสักพักนึงอ่ะมันก็จะหลุดออกไปเองนะครับดีอันนี้ของดีเลย3อย่างนี้ นะฮะรสถั่วลิสงงาขาวรสมะม่วงหิมพานต์งาดำนะครับแล้วก็รสงาขาวนะครับถ้าให้พูดนะ3รสเนี้ยถ้าชอบรสไหนมากที่สุด บอกไม่ได้ว่ามันอร่อยทุกรสชาติเลยนะครับ ความเป็นงาขาวนี้ก็จะมีความหอมงานิดๆแต่กลิ่นข้าวที่เป็นข้าวหอมมะลิจะหายไปนะครับถ้าใครชอบความข้าวชอบความแบบกลิ่นข้าวหอมหอมมะลิที่แบบไม่ไหม้ทอดๆนิดนึงเนี่ย2ตัวนี้เหมาะนะฮะ2ตัวนี้เหมาะมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ชอบกลิ่นข้าวหอมมะลิเลยเนี่ยไอตัวนี้ฮะไม่มีกลิ่นข้าวหอมมะลิเลย เพราะมันเป็นไรซ์เบอร์รี่อย่างเดียวมือตกแต่งด้วยงาขาวนิดเดียวส่วนใครชอบเม็ดมะม่วงหิมพานต์อยู่แล้วก็แนะนำมาทางนี้ครับใครชอบถั่วลิสงอยู่แล้วแนะนำมาทางนี้เลยฮะมันมีกลิ่นของถั่วลิสงอยู่นะครับอันนี้ก็มีกลิ่นของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ส่วนตัวงาขาวเนี้ยมันจะ ผมว่าเป็นมาตรฐานเบสแบบ ไม่มีกลิ่นของข้าวหอมมะลิกับถั่วแล้วก็เม็ดมะม่วงอ่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยทั้ง3รสเลยนะครับผมก็ใครสนใจนะฮะปักเอาไว้แล้วในตะกร้านะครับไปกดกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ